เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ จังหวัดตรังเร่งรัดสำรวจความต้องการรับวัคซีนเข็มกระตุ้นพร้อมส่งข้อมูลให้หน่วยฉีดในแต่ละอำเภอเพื่อจะได้ทำการนัดหมายบริการฉีดวัคซีนในพื้นที่โดยด่วนต่อไปนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าจังหวัดตรังมีแนวโน้มการระบาดเพิ่มขึ้นเนื่องจากสายพันธุ์ย่อยโอไมครอนแต่กลับพบความรุนแรงลดลงส่วนหนึ่งสืบเนื่องมาจากการรับวัคซีนทำให้ความรุนแรงของเชื้อลดลงจังหวัดตรังจึงได้เร่งรัดการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นโดยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งสำรวจประชาชนในกลุ่มเสี่ยง7กลุ่มโรคเรื้อรังหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุกลุ่มแรงงานกลุ่มท่องเที่ยวข้าราชการและลูกจ้างในหน่วยงานต่างๆรวมถึงนักเรียนในสถานศึกษาต่างๆทั้งนี้จากการสำรวจความต้องการรับวัคซีนในกลุ่มนักเรียนอายุ 5-11 ปีพบว่ามีความต้องการรับวัคซีนจำนวน 7,340 รายกลุ่มนักเรียนอายุ 12-18 ปีจำนวน 3,269 รายและกลุ่มประชาชนทั่วไปจำนวน 2,568 รายรวม 13,177 รายซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังได้รวบรวมข้อมูลพร้อมแจ้งหน่วยฉีดในแต่ละอำเภอเพื่อจะได้ทำการนัดหมายการบริการฉีดวัคซีนในพื้นที่โดยด่วนต่อไปณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน